สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ของชาวราศีพฤษภนะคะ หรือว่าลัคนาพฤษภก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะคะ เดินทางมาถึงเดือนสุดท้ายของปีนี้กันแล้วนะคะ เวลามันผ่านไปเร็วซะเหลือเกิน มาเช็คดวงเดือนสุดท้ายของปีนี้กันนะคะ ก่อนอื่นขอดูเรื่องของพลังงานหลักนะคะ หรือว่าเรื่องเด่นๆนะคะ ที่คุณจะได้เจอในช่วงเดือนพฤษภาขออภัยค่ะ ช่วงเดือนธันวานี้หน่อยนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชีวิตคุณ Running possibility นะคะ withdraw นะคะ โอ้ เป็นเดือนที่อาจจะมีใครบางคนที่จู่ๆหายไปจากชีวิตคุณได้นะคะ อ่าหายไปนะคะ หายไปแบบชนิดที่คุณสามไม่สามารถตามตัวได้ ถ้าเป็นคนคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยู่ๆก็จะ ghosting คุณไปเลย คุยๆแล้วก็หายไปเลย คุยๆแล้วก็บล็อกคุณ แล้วก็แบบเหมือนแบบหายเข้ากลีบเมฆอะเหมือนไม่เคยมีตัวตนมาก่อนอะระวังจะเจอเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะ หรืออีกในนึงนะคะ อาจจะมีคนใกล้ตัวคุณนะคะ เช่นละแบบน้องๆในทีมนะคะ ลูกพี่เราลาออกจากงานนะคะ หรือว่ามีคนมีเพื่อนเรานะคะ ต้องย้ายไปต่างประเทศย้ายไปแต่งงานย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดมีใครที่แบบหนีไปไกลๆจากคุณนะคะ คือก็ไม่เชิงหนีหรอกบางทีอาจจะเป็นเรื่องของแบบจังหวะชีวิตของเขาที่เขาต้องไปต่อกับชีวิตเขาแล้วนะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะมีโอกาสใหม่ๆ อะไรหลายอย่างเข้ามานะคะ ให้ทดลองทำนะ อาจจะเป็นงานในโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ตัวเราไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนนะคะ หรืออาจจะมีบริษัทอะไรสักที่หนึ่งที่ไม่ใช่ field งานที่เราถนัดนะคะ อยากจะมาเรียกตัวคุณนะคะ ไปลองคุยไปลองแบบลองงานดูไหมอะไรดูไหมนะคะ คุณจะได้เจออะไรแปลกใหม่ที่เป็นโอกาสใหม่ของคุณนะคะแต่ทีนี้เนี่ยช่วงปลายปลายเดือนนะ ช่วงปลายปลายเดือนนะคะ พอพ้นจากเรื่องงานเรื่องอะไรแล้วใกล้วันหยุดเข้าไปแล้วอ่ะคุณจะรู้สึกว่าปีนี้จะเป็นปีที่ไม่ค่อยอยากไปไหนนะคะ บางคนไม่ได้มีทริปเที่ยว ไม่ได้มีวางแผนที่จะไปไหนเลยนะคะ วางแผนที่จะอยู่บ้านอย่างเดียวนี่แหละ ฉันจะล้างบ้านฉันจะกวาดบ้าน ฉันจะอยู่อย่างสงบนะคะ ฉันจะไม่ออกไปฟังเสียงพลุเสียงกา ฉันจะไม่ออกไปผจญคนแย่งที่เที่ยวที่กินที่ไหนแน่นอนนะคะ ฉันจะอยู่แต่บ้านของฉัน หรือว่าบางคนนะคะ อาจจะอาศัยช่วงเวลาปีใหม่เนี้ยเปลี่ยนจากทริปเที่ยวนะคะ ไปเป็นทริปปฏิบัติธรรมเนาะ อาจจะไปถือศีลแปดที่วัดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไปเคาน์ดาวน์ด้วยการแบบนะสวดมนต์พร้อมกันอะไรแบบนี้แทน ก็มีแบบนี้ด้วยเช่นกัน เหมือนปีนี้คุณไม่ค่อยอยากจะยุ่งอะไรกับใครมากนักนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะพลังงานทั่วไปและเรื่องเด่นๆของคุณก็ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาลงลึกกันเรื่องของการงานกันนะคะ การงานคุณเดือนธันวาคมจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูหน่อย สามเหรียญนะคะ แล้วก็ Devil นะคะ แล้วก็ Lovers นะคะ อู้การงานมีตัวเลือกมีช่องทางต่างๆเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะ และเผลอๆจะนอกจากงานประจำก็จะมีเรื่องของจ็อบนอกรายได้เสริมจ็อบพิเศษอะไรใดๆเนี่ยเข้ามาด้วยนะคะ การเงินขึ้นมาค่อนข้างฟูนะคะ แต่ใดๆก็ตามทีคุณระวังเพื่อนร่วมงานเอาไว้สักนิดหนึ่งนะคะ คนดีที่น่ารักน่ารักเลยก็มีนะคะ แต่คนที่มันร้ายสุดๆ แล้วคนที่มันพร้อมจะเอาเปรียบเรานะคะ เสือสิงห์กระทิงแรดมาเลยเนี่ยก็มีด้วยเช่นกัน แล้วก็ท่าทางที่จะเดือนนี้จะสร้างปัญหาให้คุณนะค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ มีโอกาสเรื่องของการเซ็นสัญญานะคะ อาจจะเป็นสัญญางานใหม่สัญญากับลูกค้าเจ้าใหม่ๆ จ็อบใหม่โปรเจกต์ใหม่ได้นะคะ แล้วก็จะมีงานอื่นๆเป็นตัวเลือกขึ้นมาให้คุณได้อีกนะคะบางคนจะมีโอกาสเรื่องของความรักที่เกิดขึ้นในแวดวงการงานเข้ามาด้วยนะคะ โดยเฉพาะช่วงปลายปลายเดือนเป็นต้นไปนะ โอเค ไม่ปลายหรอก ถึงกลางกลางเดือนก็เจอแล้วล่ะ โอกาสความรักอะนะคะ อืม ทีนี้มาเรื่องของการเงินกันต่อนะคะ การเงินของคุณในเดือนธันวาคมจะเป็นยังไงบ้างคะ การเงินคุณนะคะ คุณได้ไพ่ The Hermit นะ Ace of Pentacles นะคะ แล้วก็แปดไม้เท้าอ่าคนชาวชาวราศีพฤษภช่วงงวดกลางเดือนคุณมีโชคนะคะ งวดวันที่ สิบหก ธันวาคุณมีโชคนะคะ อย่าลืมเปิดประตูดวงตัวเองซื้อไว้บ้างนะคะ เลขที่บ้านทะเบียนรถอะไรใดๆ หรือเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวของคุณเองนะคะ คุณจะมีโชคช่วงกลางเดือนนะคะ ช่วงสำหรับการเงินช่วงอื่นๆนะคะ ช่วงต้นเดือนจะเงียบๆหน่อยถึงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบนะคะ จะมีเกณฑ์เรื่องของการได้ทำบุญนะคะ ทำบุญเป็นบุญใหญ่ด้วยนะ หมายถึงว่าบุญกับพระ ที่มีปฏิปทานะคะ เรียกว่าเป็นพระวัดป่านะคะ เนี่ยจะเป็นบุญที่ดีนะคะ ก็เต็มที่นะคะ ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ สนับสนุนเรื่องการทำบุญแบบนี้นะ เอาให้มันพอดีตัวก็แล้วกันนะคะโอเค ส่วนช่วงปลายปลายเดือนจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะคะ เรื่องของการ เอ่อ เรื่อง หรือว่าเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะนะคะ การต่อประกัน การลงทุนเพื่อขยายธุรกิจเพิ่มเติม หรือว่าสต็อกสินค้าเพิ่มเติมตรงนี้เข้ามานะคะ แต่ว่าไพ่แปดไม้เท้าเนี่ยใดๆก็คือระมัดระวังเรื่องของ cash flow ให้ดีๆนิดนึง มันจะค่อนข้างวุ่นวายนะคะ รับจ่ายอะไรเงี้ย มันอาจจะแบบชุลมุนวุ่นวายนิดนึง ระวังเดี๋ยวจะเงินหายไม่รู้ตัวได้นะคะ อ่า มีโชค มีโชคนะคะ ช่วงกลางเดือน ต่อมานะคะ ขอดูเรื่องของสุขภาพหน่อยนะคะ ชาวพฤษภสุขภาพคุณจะเป็นยังไงบ้าง สามไม้เท้านะคะ แล้วก็ The Moon นะคะ สุขภาพร่างกายภายนอกอะแข็งแรง แต่ภายในเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ คำว่าภายในอาจารย์หมายถึงเรื่องของภายในจิตใจนะคะ อาจจะมีเรื่องนอยๆ เรื่องเครียดๆนะคะ นอนไม่ค่อยหลับนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยนะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระดับฮอร์โมนนะคะอารมณ์จะสวิงขึ้นลงมากเวลาช่วงที่มีรอบเดือนนะคะ หรือว่าบางคนจะมีอาการที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อระบบเลือดนะคะโลหิตจางไหมหรือว่ามีเรื่องเกี่ยวหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของแบบพวกทาลัสซีเมียอะไรพวกนี้หรือเปล่านะคะและใครที่มีเอ่ออาการของโรคจิตเวชอะไรต่างๆนะคะเดือนธันวาคมเป็นเดือนที่แบบอากาศมันอึมครึมมัวมัวซัวๆเนาะก็ระวังกำเริบขึ้นมาได้อีกรอบนะคะ มาต่อกันด้วยเรื่องของความรักนะคะความรักเดี๋ยวจะดูให้ทีละ status นะคะความรักของคุณนะคะดูคนโสดก่อนนะคะคนโสดเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างคะคนโสดขอเก็บไพ่นิดนึงคนโสดนะคะเดือนนี้จะเป็นยังไง ห้าเหรียญนะคะคุณเหงาเหงาอ่ะคุณรู้สึกเหงาคุณรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะกระทั่งสถานการณ์ปัจจุบันที่คุณกำลังดูไพ่กับอาจารย์เนี่ยคุณก็ยังรู้สึกแบบทำไมฉันไม่เจอใครสักคนที่มันแบบจริงใจอยู่ด้วยกันนานๆอยู่ด้วยกันแบบว่าเหมือนคู่คนอื่นเขาบ้างได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะและเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะเริ่มเปิดใจให้กับโอกาสใหม่ๆมากขึ้นนะคะคุณจะมีโอกาสเรื่องของคนใหม่เข้ามาเพราะว่าเพราะว่าดูเหมือนคือคุณไม่อยากเหงาแล้วอ่ะคุณก็เลยแบบอ่ะใครอยากเข้ามาคุยนะคุณก็เลยแบบอ่ะลองเปิดตลาดลองเปิดแบบเปิดใจคุยกับสเปคคนที่ไม่เคยมองมาก่อนอะไรแบบนี้บ้างนะคะคุณจะมีโอกาสเพราะว่าตัวคุณเองเปิดโอกาสแล้วก็บอกเลยว่าโอกาสนี้ก็จะดึงเอาคนโสดๆเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะคนคนนี้เป็นคนมองโลกในแง่ดีนะคะหน้าตาดีผิวพรรณดีนะคะเรียกว่าเป็นคนที่เด่นคนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ค่อนข้างใจเย็นจริงใจนะคะค่อยๆคุยกันไปนะคะบรรยากาศการคบหามีโอกาสก้าวหน้านะคะได้นัดเจอกันอะไรกันด้วยนะคะอ่ะลองดูนะคะไพ่ไม่ได้เสียนะ ต่อมาสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะธันวาคมคุณกับคนคุย อัศวินไม้เท้านะคะ The World นะคะแล้วก็ อัศวินถ้วยนะแล้วก็แปดเหรียญอ่ะ สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะอาจารย์ไม่รู้ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้คุณเป็นอะไรยังไงมานะคะอาจจะมีการไปมาหาสู่กันมากขึ้นอะไรเอ่ออาจจะมีการไปมาหาสู่กันค่อนข้างเยอะหรือว่าเขาเข้าหาคุณเนี่ยค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าเดือนธันวาคมดูเหมือนมันจะเหนื่อยๆลงนะคะคุณอาจจะพยายามคุยกับเขานะคะหรือว่ามีการแยบแยบเขาเกี่ยวกับเรื่องของความจริงจังความชัดเจนการพยายามอยากเปลี่ยนสถานะนะคะเนี่ยเรื่องนี้จะเข้ามาอยู่ในหัวคุณละนะคะคุณจะมีการแยบแยบอะไรไปแต่ทีนี้เนี่ยท่าทีที่ฝั่งคนคุยคุณก็จะแสดงออกอันนี้ต้องบอกตามหน้าไพ่นะว่า เหมือนคนคนนี้เขายังไม่ลืมยังไม่ลืมแฟนเก่าหรือยังไม่เคยลืมใครบางคนที่อยู่ในใจเขาอยู่เลยอะนะคะถ้าคุณไปขอ status เขาตอนนี้เขาอาจจะบอกว่าก็ขอดูดูไปก่อนนะยังไม่อยากที่จะให้คำตอบคุณชัดเจนนะคะเหมือนยังอยากที่จะคุยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆอีกนะคะอืมแต่สาเหตุในใจเขาเนี่ยมันโผล่มาหน้าไพ่นะคะว่าเขายังยังไม่ลืมคนเก่านะคะแต่ถามว่าคุณยังคุณยังรอได้ไหมหรือคุณยังคุยกับเขาต่อไหมอาจารย์มองว่าคุณก็ยังคุยกับเขาต่อไปนะคะไม่ถึงกับขนาดที่เรียกว่าอุ๊ยพอไม่ได้ status หรือว่าเขา ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดแล้วคุณจะเลิกทันทีหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณก็ไม่นะคะคุณก็ยังแบบดูๆไปเรื่อยๆได้อยู่นะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะความรักคุณจะเป็นยังไงบ้างมาดูกันนะคะ คิงเหรียญนะคะห้าดาบนะ สามไม้นะคะแล้วก็เจ็ดดาบอู้ความสัมพันธ์เดือนนี้ไม่ค่อยน่ารักเลยนะคะระวังมันจะมีเรื่องของการทำอะไรลับหลังกันนะคะไม่ค่อยซื่อสัตย์นักหรือบางทีไปลับๆล่อๆทำอะไรไม่เปิดเผยนะคะอันนี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องของความรักอย่างเดียวนะถ้าคุณเป็นแฟนกันใช้ตังกระเป๋าเดียวกันมันก็อาจจะมีใครสักคนเนี่ยนะคะที่แอบไปช้อปปิ้งแอบไปทำอะไรนะคะซื้อช็อปอะไรอย่างเงี้ยตามใจตัวเองก็ได้นะคะแล้วมองว่าไพ่อาจมันขึ้นมาทางฝั่งคุณด้วยนะคะอาจจะเป็นตัวคุณเนี่ยแหละนะคะที่แบบอุ้ยอยากได้จังเลยเซ็ตเครื่องสำอางแล้วก็แอบไปซื้อนะคะอุ้ยกระเป๋าคอนคอนใหม่อะไรอย่างเงี้ยอยากได้อะไรอย่างเงี้ยก็แอบเขาไปซื้อนะคะหรือว่าบางทีมันจะเป็นเรื่องอื่นไปเลยก็คือเหมือนคุณทำอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยให้เกียรติเขาสักเท่าไหร่นะคะพอคุณทำแบบนี้กับเขามากๆเข้าอ่ะนะคะตัวเขาอ่ะก็ ก็เหมือนกับเขาแซงคุณอ่ะเขาก็เลยเปิดโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองบ้างอ้าวเป็นซะอย่างนั้นไปนะคะอ่าก็เป็นว่าถ้าคุณรู้สึกว่าแฟนคุณไม่ค่อยอยู่ในโอวาทหรือว่าไม่ค่อยที่จะแบบแหมสวีทกับคุณรักคุณตามคุณสักเท่าไหร่นะคะวิธีเอาคืนเนี่ยไม่ใช่การทำอะไรที่ไม่ให้เกียรติเขานะคะอันนี้ไม่ถูกนะคะคุณต้องทำอะไรที่แบบเป็นกลยุทธ์ในการดึงเขาดึงใจเขากลับคืนมานะคะ อยู่เฉยๆคนก็รักเนี่ยอันนี้เป็นความผิดที่ผิดมากๆนะคะมันไม่จริงนะคะคุณต้องคุณต้องขยันพัฒนาให้ตัวเองมีเสน่ห์ตลอดเวลาด้วยนะคะโอเคทีนี้ความสัมพันธ์ก็ต้องระมัดระวังอยู่บ้างแหละอย่างที่บอกไปนะคะตอนต้นเลยก็คือ มันจะมีเรื่องของการลับลับล่อๆทำอะไรที่แบบไม่บอกกันมีความลับใส่กันนะคะเออ อ่ะเอาใหม่ก็แล้วกันนะคะ <laughs> อย่าไปทำอะไรแบบนี้อีกนะคะถ้ารู้ว่าต้นเหตุเป็นที่ฝั่งเราเนาะ โอเคประมาณนี้นะชาวราศีพฤษภนะคะสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะคะคอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะแม่นไม่แม่นอะไรยังไงจะขอบคุณมากนะคะ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะขอให้โชคดีตลอดปีนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย